ให้ เติบไอศครีมพี่น้องจับเอาจับเอาเนาะ พี่เตียตื่นตดเพิ่นว่าจัดไปครับ จัดไปจัดไป สุข สุขกายสบายดีเช่นกันครับเพิ่นว่าน้องอ่อนคำเนาะสุขกายสบายดีไก่ว่าสบายดีน้องโดนา พี่นครเพิ่นว่าสบายดีจ้าโอจิเข้าไปห้าเพิ่นอยู่ เออลอดเพิ่นว่า Hello everyone เพิ่นว่าสบายดีทุกคนเด้อเออลอดเพิ่นว่าเนาะ แม่น้ำส้มน้ำหอมเพิ่น
ฟ้าวไป
ฝนเด้อสบายดีสบายดีพี่น้อง พี่สุพินเพิ่นนะทำไมมี อะไรมันงามๆเนาะซื้อกระมวลพี่น้องเอายอกไปเนาะ
เตี๋ยเอิ้นเอิ้นเตี๋ย
เออซื้อเตี่ยเนาะเอิ้นไอเตี่ยซะเนาะ พี่หนาพี่แกนเพิ่นมาขอให้เดินทางปลอดภัย พี่เขาเจ้า แล้วก็เลยอันน่ะยักซาได้น้อยหนึ่งเนาะ สบายดีเด้อไอเกียนขมัมข้ามาวงกำลังรับชมเนาะ ได้เด้อ สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อไอ้บุญมีเด้อ คอมเมนต์ใจค่ะขอบใจหลายๆเด้อที่มาส่งกำลังใจเนาะ พวกเจ้าหันลายจังโมงก็เพราะว่าค่อยเข้าไปบ่ทอดจักเถื่อเนาะ นอน จับเอาเด้อคิวี ไอเกียนคำบางมือก็สมุงหนึ่งหนนะ กินข้าวแรงแล้วบ่แคนดี เห็นสบายดี พี่เตีย พี่เตียสบายดีเด้อเนาะ
เตี๋ยไอ้เตี้ยเตี้ย
เตีย แม่น้ำส้มน้ำหอมเพิ่นเอาหัวใจส่งมา ยายนะพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเลย พี่ไส้ไหมเพิ่นว่าสบายดีทุกท่านจ้า พี่ไส้ไหมเพิ่นสบายดีเด้อพี่จับเอาเด้อจับเอาเด้อพี่น้องฮักพีดเนาะเก็บเอาคนละพีดละพีดพี่น้องจับเอาคนละพีดไปโลด พากันไปเต้นอยู่หน้าบ้าน ใจหลายๆเด้อ พี่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่น หัวเนาะพี่แนนเพิ่นหัวยิงแค้วมาพี่น้อง แม่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจกันเนาะ เบิ่งค่อยเบิ่งเวลาค่อยฮอดจังโมงเนาะ โอ้ยังเถื่อเนาะค่อย ไอ้บุญมีเพิ่นว่าสบายดี สบายดีน้องน้อยไอ้บุญมีเพิ่นว่าเนาะขอบใจหลายๆเด้อน้องปุ้ย เพิ่นเสิร์ฟมังหมู ขอบใจหลายๆเด้อน้องปุ้ยเด้อ ปะ ปะโฟนเลย สวดตื่นมา สิบเอ็ด สิบสองโมงพี่น้อง <laughs> จันทีตื่นแต่ละมื้อสิบ พี่ทองคำแม่น้ำส้มน้ำหอมเสิร์ฟมังหมู พี่ซีซีเพิ่นเสิร์ฟมังแอปเปิลเด้อแม่น้ำส้มน้ำหอมเสิร์ฟ ไอเกียนคำ พี่นาเพิ่นว่าสบายดีขอบคุณ ค่ะยินดีที่ได้รู้จักเพิ่น ไอเกียนคำ พี่นาเพิ่นว่าสบายดีขอบคุณ ค่ะยินดีที่ได้รู้จักเพิ่นเอ้ยสุพิษเพิ่นขึ้นมือได้ โมงได้เนาะบุง พี่ทองคำเพิ่นว่าสบายดี พี่ทองคำ แม่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่นว่าสบายดีพี่ไส้ไหมเพิ่นว่า ให้ แม่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่นว่าสบายดีพี่ซีซีสบายดีน้องเออสบายดีทุกคน ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ นอนตื่นสวยพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ทำงานแล้วก็นอนดึกตื่นสวยเนาะ ตื่นมื้อได้ก็สิบเอ็ดดีสบายดีน้องสิไผอุตมะเด้อแม่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่นเสิร์ฟคิงพี่น้อง เสิร์ฟคิงเสิร์ฟไอศครีมลงมักละแซงมากอะนะสตรอเบอรี่ให้หกหน่วยพี่น้องก็มั่วใจเนาะจับเอาเด้อผู้ใดกินเนาะ แม่น้ำส้มน้ำหอมเพิ่นว่าทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วเนาะ คน พี่ทองคำเด้อ เดินหน้าเพิ่นเสิร์ฟสลัดเสิร์ฟอัน ยักษ์ข้าวโพด เดินหน้าเพิ่นเสิร์ฟดอกไม้เด้อ แปดดวงจับเอาเด้อเอามากไม้ค่อยบ่ไล่พี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ พี่น้อยพ้นหัวฮ่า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 มา ไอเกียนค่ะนี่บ่หักยาแนมบ่อนุรักษ์เพิ่นว่า เปิด เปิดบาทเปิดม่วนๆสิว่า กินกาแฟเด้อเนาะบ้านเฮาเนาะ สบายดีทุกคนเด้อ น้องสีไผ่เพิ่นว่าสบายดีทุกคนน่ะไปย้อนหลังให้เนาะแม่น้ำส้มน้ำหอมเพิ่น เพิ่นเสิร์ฟเค้กเด้อพี่น้อง พี่สมัยเพิ่นไส้ไหมเพิ่นสบายดีอดจักเทื่อเนาะแล้วก็เลยบ่เข้าใจเพิ่นได้ขนาด แม่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่นอันนั้นแล้วนี่เพิ่นเก่งเพิ่นว่าสบายดีพี่เตีย ตีบคำเพิ่นว่าสบายดีน้องแม่น้ำส้ม พี่ไส้ไหมเพิ่นว่าสบายดีคุณ สบายดีสบายดีไผสมัยสิวะ หัวใจให้เนาะ พี่ทองคำเพิ่นส่งดอกกุหลาบให้พี่น้อง จับเอาเด้อจับเอาเด้อดอกกุหลาบว่า เนาะ แม่น้ำส้มน้ำหอมเนาะเพิ่นว่า พี่สมัยเพิ่นว่า บ่ฮัก บ่ฮักหยังเนี่ยบ่ฮัก กำลังขี่รถพี่น้อง ห้องเพิ่นว่าเอิ้นเอิ้นเหมือนกันเลยค่ะเพิ่นว่าแต่มักไหมเนาะบ่เอิ้นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านผมว่าพี่นาเพิ่นว่าขอบคุณเด้อยินดีที่ได้รู้จักเนาะไอเกียนคำอำคามาวงไอเกียนคำอำคามาวงเป็นอาณาสามีใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่มาส่งกำลังใจเนาะ ใจหลายๆเด้อ สบาย โดนัทนะพี่น้องเนาะสบายดีน้องซี่ไผ่อุตมะที่พี่สมัยเพิ่นว่าสบายดี สบายดีน้องซีซีเด้อสุดใจซีพี่บุญมีอุตมะสบายดีเด้อซีไผ่อุตมะ กินข้าวละบ่ซีไผ่อุตมะเราขอบใจหลายๆเด้อน้องปุ้ยเป็นเซิร์ฟมังหมู ขอบใจหลายๆเด้อน้องปุ้ยเด้อดีค่ะน้องน้องจันทีสบายดีพี่สุพีทพี่ทองคำเพิ่นสบายดีเด้อสบายสบายดีเออติ้งคนสวย เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเออติ้งสบายดี
พี่ปัชรีเพิ่นทัก
แล้วก็เจียนะตำมะฮุงเนาะตำมะฮุงไปเนาะป้ากินข้าวแล้วบ่สิไผอุตมะเคมีก็ซื้อเตี้ยคือกันคนข้าสั้นก็จะเอินเตี้ย สบายดีน้องแม่น้ำส้มน้ำหอมเด้อให้กำลังใจเนาะพี่เตยตื่นตุดสบายดีพี่เตยตื่นตุดขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาทักทาย